จเจริญฟอนเอซทุกคนที่น่ฮักที่ติดตามรับชมรับฟังทางยูทูบอาตามาเสียงมิเดียมื่อนี้อาตามาจะพาท่านผู้ชมไปรับชมอยู่ที่ประเทศลาววัดเสียงควนหรือที่รู้จักกันดีในชื่อส่วนวัฒนธรรมเสียงควน ไม่ใกล้จากตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทร์ตั้งอยู่ระวางสาวหากิโรเมตรจากเมืองนครหลวงเวียงจันทร์ในทุงญ้าริมเมน้ำโขงซึ่งอาจเรียกได้ว่าเป็นวัดที่มีรูปปั้นมากมายส่วนพระพุทธเชียนมีพระพุทธรูป รินดูและพระพุทธรูปมากกว่า2,000องค์อุทิญานพระพุทธรูปเสียงควรตั้งอยู่ที่มูบ้านตำบลหาดใหญ่แขวงนะครหลวงเวียงจันทร์เมืองหลวงของสาธารณรัฐภาษาทิปไตภาษาสุลลาว มันถูกสร้างขึ้นในปี1,958โดยร่วงปูบุญเหลือในศูนย์วัฒนธรรมเสียงควรมีพระพุทธรูปที่สำคัญและสวยงามและเก่าแก่มีเรื่องราวมากกว่าทรงลอยเรืองมีพระพุทธรูปมากกว่าทรงรอยองค์ ภาพขนาดใหญ่สร้างขึ้นในปีพศ2 5 0 1โดยความลึกลับของหลวงปูุุ่นเหลือผู้ึ่งวังจะร่วมสาวพุทธและสาวเรินดูเข้าด้วยกันบริเวณที่มีความสงบและได้รับการตกแต่งอย่างสวยงาม ด้วยการผสมประสานของบใบไม้อันเคียวดีชิวชัดริเมนมเมนมัมและรูปปันแปลกๆรูปปันบางตัวมีขนาดใหญ่กว่าและรูปปันบางส่วนมีขนาดเล็กรูปปันทำจากคอนกรีตเสริมเล็กรูปปันดูเหมือนจะมีอายุ หลายศตรวรรษมีประวัติมากกว่ามนุษย์พระเจ้าสัตว์และพิชาตและมีประวัติมากกว่าขรรมักมากมายของพระพุทธเจ้าตัวละครของความเชือ่อทางพุทธาศาสนาและลักษณะของตำนานของสารินดูถึงพระอีสวร พระนารายณ์และพระตีมาทำเหล่านี้น่าจะเกิดจากคนงานให้ชีมือภายใต้การกำกับดูแลของหลวงปูบ่บนเหลือรูปปั้นที่โดดเด่นอย่างหนึ่งคล้ายกับฝักทองยักษ์ภายในมันมี สามเรื่องที่แสดงถึงงามระดับเช่นนรกโลกและสวรรค์ผู้เข้าสมสามารถเข้าไปข้างในซึ่งเป็นปากพีศาตหัวมีความสูงสาเมตรและปืนปืนบรรได้จากนารกสู่สวรรค์แต่เรื่องราวมีรูปปัน้นวาดภาพแต่ละสัน ที่ด้านบนนี่คือจุดชมวิวของส่วนวัฒนธรรมมองเห็นบริเวณทั้งหมดพระพุทธรูปปางปางไสสะปางไสสารเป็นพระพุทธรูปที่มีความยาว4 5เมตรพระพุทธรูปนี้ปันทีซึ่งชอบมากที่สุดในสวนมันไม้กวาว ปางปรินิพานเพื่อให้พุทธสนิกสนได้ทำรึกถึงการเสด็จดับขันปรินิพานของพระพุทธองค์เป็นการเตือนใจให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทสือรูป,ปันพระพุทธรูปนี่คือปางวะไยความหมายของมันคือเมืองทาง กายภาพของมนุษย์ซึ่งประกอบด้วยหกสัมผัเสเช่นตาหูลิ้นจมูกกายใจและหัวใจนอกจากนั้นมันมีหัวมีซีนาซึ่งมีสามระดับด้านบนของหัวคือเชวดาหัวผีและหัวมนุษย์ประติมาธรรมนี้ซ้อนและเปรียบเทียบมนุษย์ ถาใครสลาดคิดและทำสิ่งที่ดีเหมือนนางฟ้าแต่ถาใครคิดและทำสิ่งเร็วร้ายคนคนนั้นจะเป็นเหมือนผีนอกจากนี้ยังสอนให้เรารู้ว่ามนุษย์จะต้องเกิดมาเจ็บป่วยสารภาพและตายไปตลอดการดังนั้นเมื่อยังมีชีวิตอยู่ เราต้องทำสิ่งที่ดีและทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเพราะชีวิตน,น,นั้นสั้นเกินไปประตูพักทองขนาดใหญ่แสดงถึงนรกโลกและสวรรค์รูปปั้นที่น่าสนใจโดยเฉพาะคือพระทองคอนกรีตขนาดใหญ่ประกอบด้วย สามระดับที่แสดงถึงนรกโลกและยังมีพระพุทธรูปขนาดเล็กภายในฝักทองขนาดใหญ่จันทรุปจันทรุปหรือกลุบกินเดือนตัวกินดวงจันทร์เชิงหมายความว่าเมื่อดวงอาทิตย์โลกและดวงจันทร์อยู่ในแนวเดียวกัน มันเกิดขึ้นในส่วงพระจันทร์เต็มดวงเมื่อดวงจันทร์ผานเงาของโรคจะเกิดปราศจากปราศาสเกิดขึ้นตามธรรมชาติแต่อิทธิพลของความคิดและความเชื่อของหลายๆคนในอดีตท,ที่ผ่านมามันก็คือแยกสายบนเหลือมีความแตกต่าง นี่เป็นธรรมศาสตร์ที่สวยงามที่นักคนลวงเวียงจันทร์เป็นเรื่องท่องเที่ยวบ่วนหนึงที่สำคัญทางด้านวัฒนธรรมวัตถุซึ่งที่มีซื่อเสียงแต่อดีตการจนมาหอดปัจจุบันถ้าพได้มาับสมหับฟังจเจริญพร